สวัสดีนักเรียนป .6 นะครับ วันนี้เป็นงานครั้งที่ 30 นะครับ เรายังอยู่ที่หน้า 48 เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นข้อด้านล่างใช่ไหมครับ ก็คือข้อ 5 ข้อ 6 ใช่ไหมครับข้อ 5 ข้อ 6 เป็นการลบนะครับ การลบ เศษส่วนจำนวนคละใช่ไหมครับการลบเศษส่วนจำนวนคละนะครับ ข้อ 5 ข้อ 6 หน้านี้เห็นไหมครับหน้า 48ครูแบงค์เปิดให้ดูเห็นไหมครับ หน้า 48 หน้านี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ครูแบงค์จะ ไปที่หน้าจอของเราเลยนะครับ ครูแบงค์พิมพ์โจทย์มาประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับป .6 นะครับ ครั้งที่ 30 นะครับ แบบฝึกหัดหน้า 48 นะครับ ข้อด้านล่างเลยครับ ข้อ 5 ข้อ 6 นะครับ เป็นการลบนะครับ เศษส่วนจำนวนคละนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อ 5 นะครับข้อ 5ครูแบงค์ก็เอาโจทย์มาจากแบบฝึกหัดนั่นแหละครับ ข้อที่ 5 คือจำนวนเต็ม 4 ใช่ไหมครับ เศษ7ส่วน12 ใช่ไหมครับ ลบกับจำนวนเต็ม 2 เศษ7ส่วน8 เห็นไหมครับ ครูแบงค์ก็ลอกโจทย์มาอีกหนึ่งครั้งครับ วิธีทำ จำนวนเต็ม 4 เศษ7ส่วน12 ลบจำนวนเต็ม 2 เศษ7ส่วน8ใช่ไหมครับหลังจากนั้นครูแบงค์ก็ลบกันครับ4ลบกับ2นะครับ4ลบกับ2ใส่วงเล็บให้มันด้วยเติมเครื่องหมายบวกให้มันด้วยนะครับ อย่างนี้ เห็นไหมครับ4มาจากไหนครับเนี่ยมาจากจำนวนเต็มตัวแรกเห็นไหมครับ2มาจากจำนวนเต็มตัวหลังเห็นไหมครับ เครื่องหมายลบเห็นไหมครับ เครื่องหมายลบก็ใส่มานะครับ ต่อมาพอได้เราได้ลบแล้ว ต่อมานะครับมาดูเลขนี้ครับ7ส่วน12ครูแบงก์ก็มาใส่ครับ7ส่วน12เห็นไหมครับ ต่อไปครับ7ส่วน8ก็มาใส่ครับ7ส่วน8ทีนี้7ส่วน8กับ7ส่วน12นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันจะลบกันไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่านี้เป็นส่วน12นี่เป็นส่วน8ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องไปหาคอรนอใช่ไหมครับ เนี่ย7ส่วน12ตั้งลบด้วย7ส่วน8ลบไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าส่วนไม่เท่ากันใช่ไหมครับเด็กๆส่วนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนักเรียนไปหาคอรนอ12แล้วก็8หรือใครจะท่องก็ได้12 1เป็น12 12 2 24ลองท่องแม่8ดิ8 1เป็น8 8 2 16 8 3 24น่าจะเดานะว่าเป็น24เพราะฉะนั้นเราไปหาคอรนอดีกว่านะครับ หาคอรนอนะก็คือ12กับเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้12กับ8นะครับ12กับ8หาคอรนอครูแบงก์ก็ตั้งหาครับ12อะไรคูณกันได้12มาครับ2คูณกับ6ใช่ไหมครับ2คูณกับ6แต่6สามารถแยกได้ออกได้อีกก็เป็น2คูณกับ3ใช่ไหมครับ2 2เป็น4 4 3 12ถูกต้องไม่สามารถแตกออกได้อีกแล้วต่อมาครับ8 8อะไรคูณกันได้8บ้าง2คูณ2คูณ2ใช่ไหมครับ2คูณ2เป็น4ใช่ไหมครับ4คูณ2เนี่ย4เบิ้ลไปอีกเท่านึงก็เป็น8ใช่ไหมครับนี่ก็ได้แล้วคราวนี้ก็จับคู่ครับ คอรนอเราก็จับคู่เลยวงแรกวงแรกวงนี้ใช่ไหมครับ ต่อมาวงที่2เห็นไหมครับวงนี้ วงมันใหญ่ไปหน่อยนึงนะครับไม่เป็นไรเห็นไหมครับต่อมาไม่มีคู่นักเรียนก็เอามาหมดเลยครับ เติมไหมครับ2ตัวแรกใช่ไหมครับ2ตัวที่2ใช่ไหมครับแล้วก็2ตัวที่3แล้วก็3ใช่ไหมครับแล้วก็3เพราะฉะนั้นครูแบงก์ก็เติมเลยนะครับ2คูณ2ใช่ไหมครับคูณ2แล้วก็คูณอีกตัวนึงครับก็คือคูณ3ใช่ไหมครับ คูณ3เท่ากับ ได้24เหมือนที่เราเดาไว้ไหม2 2เป็น4ใช่ไหมครับ4 2เป็น8 8 1เป็น8 8 2 16 8 3 24เห็นไหมครับได้24แสดงว่าคอรนอนะครับก็คือ24นั่นเองคอรนอเนี่ย ครูแบงค์พิมพ์ก่อนคอรนอของ12แล้วก็8ก็คือ24ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ย้อนกลับไปทำครับให้ส่วนเป็น24นะครับให้ส่วนเป็น24ทีนี้เรามาดูครับ12คูณอะไรจะได้24ใช่ไหมครับ เนี่ยตรงนี้นักเรียนต้องคิดเองนะเนี่ย12คูณอะไรเนี่ยทำไมครูแบงค์ถึงรู้เนี่ยดูจากส่วนเห็นไหมครับเนี่ยส่วนเป็น12 12คูณอะไรจะได้24 12 1เป็น12 12คูณ2ใช่ไหมครับได้24ต้องคูณทั้งเศษและส่วนเห็นไหมครับต่อมาเราจะทำ7ส่วน8ให้มันเท่ากันก็คือเป็นส่วน24ใช่ไหมครับ8คูณอะไรได้24 8 1เป็น8 8 2 16 8 3เพราะฉะนั้น8ก็ต้องคูณ3ทั้งเศษและส่วนเห็นไหมครับตัวสีแดงเนี่ยคือคิดเองเห็นไหมครับ ทีนี้เราได้แล้ว ต่อมาเราจับลบกันครับ4ลบ2เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ2เหลือ2ครูแบงค์ก็เขียนบวก เอาไว้ตรงนี้ก่อน ต่อมา7คูณ2ได้อะไร7คูณ2ได้14 7คูณ2ได้14ต่อมาในวงเล็บครับเห็นไหมครับ2 12คูณกับ2ก็ได้24ใช่ไหมครับได้24ต่อมาวงเล็บหลังครับ7คูณ3 7 1เป็น7ใช่ไหมครับ7 2 14 7 3 21 7 3 21ต่อมา8คูณ3ครับตัวล่างเห็นไหมครับ8 1เป็น8 8 2 16 8 3 24 8 3 24ทีนี้ได้ส่วนเท่ากันแล้วนะครับนักเรียนมาดูครับลบกันได้ไหมเนี่ยส่วนเท่ากันแล้วเนี่ย ลบได้ไหมเนี่ย อันนี้ ส่วนเป็น24แล้วใช่ไหมครับแต่อันนี้มีอยู่14ไปลบออก21เธอมีเงินอยู่14บาทไปซื้อของ21บาทซื้อได้ไหมครับที่ร้านไม่ได้ใช่ไหมครับมีอยู่14บาทจะไปเอาของแพงกว่านั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันครับมีอยู่14ลบไป21มันก็ลบไม่พอเพราะฉะนั้นต้องไปยืมไอ้เลข2เนี่ยครับไปยืมไอ้เลข2เนี่ย ไปยืมไอ้เลข2เนี่ย ทีนี้พอไปยืมเลข2ทำยังไงล่ะครับครูแบงค์ขอก๊อปโจทย์ตรงนี้ไปนะเนี่ยโจทย์ตรงนี้นะ เราต้องไปยืมเลข2ก่อนใช่ไหมครับไปยืมเลข2ยืมไม่พอทำไงครับทีนี้ อันนี้แอบคิดนะมาแอบคิดก่อนนะครับ ยืมไม่พอทำไงครับ2จริงๆแล้วมันก็คือเท่าไหร่ครับ จริงๆแล้วมันก็คือ1บวกกับ1ใช่ไหมครับแล้วก็บวกกับเท่าไหร่นะ บวกอย่างนี้นะครับบวกกับ14อย่างนี้เห็นไหมครับแล้วอันนี้ก็คือลบนะ ลบอันนี้ครูแบงค์แอบคิดนะครับแอบคิดก่อน เห็นไหมครับ2จริงๆแล้วมันก็คือ1บวกกับ1ใช่ไหมครับ คราวนี้ครูแบงค์จะเอา1ตัวเนี้ย ไปบวกกับ14ส่วน24มันบวกได้ไหมครับไม่ได้เพราะส่วนจริงๆแล้วมันก็คือส่วนเป็นเท่าไหร่ครับ เนี่ยไอ้1ตัวเนี้ย1จริงๆแล้วมันก็คือ1ส่วน1ใช่ไหมครับ1ส่วน1มันคืออย่างนี้ครับ1ส่วน1ไปบวกกับ1ไปบวกกับส่วน24บวกได้ไหมครับ ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องคูณด้วย24ตรงนี้ก็ต้องคูณด้วย24นะครับทั้งเศษและส่วนเนาะเดี๋ยวผมต้องแก้ก่อน คูณ ด้วย24ทั้งเศษและส่วนนะครับคูณด้วย24ทั้งเศษและส่วน เดี๋ยวใส่วงเล็บให้ก่อนนะ แยกประมาณนี้ ก็คือวงเล็บนี้ครับวงเล็บนี้เห็นไหมครับ มันถึงจะบวกได้เห็นไหมครับครูแบงค์แยกออกมาจริงๆแล้ว1ใช่ไหมครับเนี่ย1มันก็คือ1ส่วน1ใช่ไหมครับครูแบงค์เปลี่ยนใหม่นะจาก1ธรรมดาเนี่ยเป็น1ส่วน1 1ส่วน1จะไปบวกกับส่วน24มันบวกไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครูแบงค์ก็ต้องคูณ24ทั้ง เศษและส่วนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น1ส่วน1ถูก24คูณก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ24ส่วน24เราได้แล้วตัวนี้ครับ24ส่วน24เห็นไหมครับ ต่อมา24ส่วน24ไปบวกกับ อันนี้ได้ไหม14ส่วน24ได้ไหมครับบวกกันได้แล้วใช่ไหมครับเพราะว่า เท่ากันแล้วใช่ไหมครับเท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นครูแบงก์ก็ไปบวกเลยนะครับ ตรงนี้ไม่งงนะไอ้24ส่วน24มาได้ไงมาจาก1ครับใช่ไหมครับ มาจาก1เนี่ยตามจริง1บวก1มันจะได้2ใช่ไหมครับแต่คราวนี้ครูแบงก์เอา1อีกตัวเนี่ย1อีกตัวตรงเนี้ย ไปทำส่วนให้มันเท่ากันเพื่อที่จะบวก24ได้ใช่ไหมครับเพื่อที่จะบวก24ได้เพราะฉะนั้น1ส่วน1ก็ต้องคูณด้วย24ส่วน24เพื่อที่จะกลายเป็นส่วน24เข้าใจไหมครับเพื่อที่กลายเป็นส่วน24ต่อมาพอเป็นส่วน24แล้วใช่ไหมครับ นักเรียนถึงจับบวกกันได้ครับเนี่ย จับบวกกันได้นะ จับบวกกันเลยครับ24บวกกับ14ครูแบงก์ก็ขอเขียนบรรทัดต่อไปนะครับขอเขียนบรรทัดต่อไปเลยนะ อันนี้ก็เขียนไว้ดูนะเด็กๆเขียนไว้ดูเลย ขอเขียนบรรทัดต่อไปนะแป๊บนึงนะครับขอปรับก่อน ต่อไปนะครับ24บวกกับ14ได้เท่าไหร่ครับเด็กๆเมื่อกี้เนี่ยเราบวกแล้ว24บวกกับ14ได้เท่าไหร่ครับ4บวก4ได้8ใช่ไหมครับตัวหลังนะ4บวก4ได้8ต่อไป1บวก2ก็ได้3เห็นไหมครับได้34เฮ้ย38ส่วน24นะครับเอา24ส่วน24ไปบวกกับ 14 ส่วน 24 ใช่ไหมครับก็จะได้38ส่วน 24 หลังจากนั้นนะครับนักเรียนสามารถลบกันได้แล้วมีอยู่38 บาทใช่ไหมครับลบออก21เห็นไหมครับส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนก็ลบกันได้นะครับนักเรียนก็ลบกันได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจำนวนเต็มหนึ่ง จำนวนเต็มหนึ่ง ใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับลบกันครับส่วน24เท่ากันแล้วนักเรียนก็ลบครับ8ลบ1ใช่ไหมครับก็เหลือ7 2ลบ3ก็เหลือ1ใช่ไหมครับก็ตอบส่วนเป็นเท่าไหร่ครับ17ส่วน24นะครับนักเรียนก็ตอบเป็น17ส่วน24 8ตั้งลบด้วย1ก็เหลือ7ใช่ไหมครับ3ตั้งลบด้วย2ก็เหลือ1ใช่ไหมครับก็ตอบจำนวนเต็ม1จำนวนเต็ม1ตรงนี้มาจากไหนครับมาจากนี้เห็นไหมครับมาจากตรงนี้ มาจากตรงนี้ นะครับ เศษ17ส่วน24นักเรียนก็ตอบนะครับมันไม่สามารถตัดได้แล้วนักเรียนก็ตอบเป็นเลขไทยให้ครูแบงค์นะครับอย่าลืมเขียนตอบด้วยตอบนะครับ นักเรียนก็ตอบเป็นเลขไทยให้ด้วยนะอันนี้ครูแบงค์ไม่เขียนให้ดูนะ เดี๋ยวจะทวนใหม่หนึ่งรอบนะครับอันดับแรกนะครับนักเรียนเอาจำนวนเต็มลบกันก่อนเห็นไหมครับ ต่อมาทำส่วนให้เท่ากัน ใช่ไหมครับคราวนี้พอทำส่วนเท่ากันนักเรียนมาดูบรรทัดนี้ เห็นไหมครับพอทำส่วนเท่ากันเสร็จแล้วปุ๊บ14มันลบ21ไปได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องไปยืมไอ้2เนี่ย2ครูแบงก์ก็ต่อแตกออกเป็น1กับ1ใช่ไหมครับ1กับ1มันไปบวกกับ24ไม่ได้เพราะส่วนเป็น1เพราะฉะนั้นครูแบงก์ก็เลยต้องเอา24มาคูณทั้งเศษและส่วนก็แปลงจาก1ส่วน1ก็กลายเป็น24ส่วน24ซะเพราะมันคูณด้วย24ทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับ พอคูณด้วย24ทั้งเศษและส่วนเสร็จปุ๊บนักเรียนก็จับบวกกันครับได้38ส่วน24เห็นไหมครับกับไอตัวด้านหลังนี่ก็ล่อเหมือนเดิมกันเนี่ย21ส่วน24เนี่ยก็มาเหมือนเดิม พอได้เหมือนเดิมเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ลบปกติครับก็ตอบครับจำนวนเต็ม1เศษ17ส่วน24นะครับข้อนี้นะ ต่อไปนะครับเราไปต่อเลยครับข้อที่6นะครับข้อที่6ข้อที่6ข้อที่6หน้านี้ครับ แป๊บนึงนะ ข้อที่6ก็คือจำนวนเต็ม35เศษ9ส่วน10ลบกับจำนวนเต็ม14เศษ1ส่วน16ใช่ไหมครับ อันดับแรกนักเรียนก็จับจำนวนเต็มมาลบกันก่อนครับ จับจำนวนเต็มมาลบกันก่อน จำนวนเต็มก็คือ35กับ14ใช่ไหมครับครูแบงก์ก็จับลบเลยกันเลยครับ35ลบ14ใช่ไหมครับครูแบงก์ก็จับลบกันเลย ตรงนี้ก็เขียนเครื่องหมายบวกไว้ก่อนบวกไว้ ก็คือมันเชื่อมกันไว้นะครับ บรรทัดต่อมานะครับนักเรียนมาดู10กับ16นะครับ10กับ16 10กับ16เราจะไปหาคอรนอเป็นเลขอะไรนะครับนักเรียนก็ต้องไปหาคอรนอนะครับ10กับ16เพื่อที่จะทำตัวส่วนให้เท่ากันใช่ไหมครับถึงจะลบกันได้ใช่ไหม ถึงจะเท่ากันได้เพราะฉะนั้น10กับ16นักเรียนก็ไปหาตัวส่วนให้เท่ากันครับย้อนกลับไปหาครับ10กับ16 เอาเขียนครับ10อะไรคูณกันได้10ครับ2คูณกับ5นะครูแบงค์เขียนไปเลยนะ ต่อไปอะไรคูณกันได้16ใช่ไหมครับอะไรคูณกันได้16อะไรคูณกันได้16ก็คือ2คูณกับ8ใช่ไหมครับบางคนตอบมา2คูณกับ8 16 2คูณกับ8แต่8สามารถแยกออกได้อีกใช่ไหมเด็กๆ8ก็คือ2คูณกับ4ใช่ไหมครับ2คูณกับ4ได้8 4ก็สามารถแยกออกได้อีกก็คือเป็น2คูณกับ2นะครับ2คูณกับ2ทีนี้เราเช็คซิว่าได้16ไหม2คูณ2เป็น4ใช่ไหมครับ4คูณ2เป็น8 8คูณ2เป็น16อ้าวถูกต้องแล้วนะครับต่อไปเราก็จับคู่ จับคู่ ก็คือคู่นี้ ใช่ไหมครับ อันนี้ไม่มีคู่ก็ช่างมันครับไม่ต้องไปจับเนี่ยก็วงไว้วงไว้ถ้าเกิดนักเรียนกลัวงงก็วงไว้ครับหลังจากนั้นเราเอามาคูณกันครับ2มีทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย2มี1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวแล้วก็คูณได้5ตัวนึงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น2มี4ตัวนะก็เป็น2คูณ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 5นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่2คูณ2เป็น4ใช่ไหมครับ4คูณ2เป็น8 8 8คูณ2เป็น16 16 5ได้เท่าไหร่ล่ะครับ16คูณ5 16คูณ5ได้เท่าไหร่เด็กๆคูณสิครับ5 6 30ก็ใส่0ทด3ใช่ไหมครับ5 1เป็น5 5 1เป็น5บวก3ก็เป็น8ใช่ไหมครับก็เป็น80ครับ เป็น80 6 5 30ใส่0ทด3ถูกต้องครับ5 1เป็น5บวก3ก็เป็น80เพราะฉะนั้นคอรนอข้อนี้เราต้องทำส่วนให้เป็น80 16ก็ต้องคูณ5ถึงได้80นะย้อนกลับมาที่โจทย์ครับ ทำให้เป็น80เพราะฉะนั้นเลขตัวนี้ก็ต้องคูณด้วย8ครับ ครูแบงค์ปรับเป็นสีแดงนะคูณด้วย8เห็นไหมครับ9ส่วน10เนี่ยทำเป็นส่วนเป็น80ก็ต้องคูณด้วย8ต่อมา16คูณส่วน16เรารู้แล้วว่าคูณอะไรได้80ครับคูณ5ใช่ไหมครับ คูณ5ใช่ไหมคูณ5ได้ ย้อนกลับไปดูก่อน คูณ5ได้80นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ลบปกติครับต่อมาเราก็ ลบเลยครับ35ลบ14เดี๋ยวผมแบงค์ขอเลื่อนนะแป๊บนึงนะ35ลบออก14ไม่ได้ก็ลบทีละตัวครับ5ตั้งลบได้4ใช่ไหมครับก็เหลือ1ใช่ไหมครับเหลือ1ใส่ไปทีละตัว ปรับฟอนต์ก่อนนะ เหลือ1ใช่ไหมครับต่อมา3ตั้งลบด้วย1ก็เหลือ2ใช่ไหมครับสรุปเหลือ21ใช่ไหมครับบวก 9คูณ8เท่าไหร่ครับเอาท่องครับ9 1เป็น9 9 2 18 9 3 27 9 4 3 6 9 5 4 15 9 6 54 9 7 63 9 8ได้72นักเรียนก็ใส่ไปครับ72ส่วน80เดี๋ยวผมขอลบก่อนเป็น72ส่วน80 ส่วน80นะครับตรงนี้ก็ เครื่องหมายระหว่างกันก็คือลบใช่ไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับครูแบงค์ก็ใส่มาคือลบ คือลบ ต่อมานะครับ ต่อมา เศษ1ส่วน16ใช่ไหมครับคูณกับ5ส่วน5 5คูณ1ก็ได้5ครับตัวบนก็ได้5ใช่ไหมครับ16คูณ5ได้80ไหมลองคูณนี้6 5 30ใส่0ทด3ใช่ไหมครับ5 1เป็น5บวกตัวทดอีก3ก็เป็น30นะครับ บวกตัวทดอีก3ก็เป็น80นะครับเป็น80นะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนได้แล้วนักเรียนก็ลบกันครับมาดูครับ72ลบด้วย5ลบได้ไหมเนี่ยส่วนเป็น80เท่ากันแล้วนักเรียนก็มาเช็คครับ72ลบด้วย5ลบได้ไม่ต้องมายืมใช่ไหมครับข้อนี้ก็ตอบเลยครับตอบเลยครูแบงค์ขอ copy ก่อน นะครับ เดี๋ยวครูแบงค์ขอก๊อปเลื่อนก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ ประมาณนี้ เอา นักเรียนก็ตอบเลยครับตรงนี้72ลบ5เหลือเท่าไหร่ครับ72ลบ5เหลือเท่าไหร่ครับ72ลบ5เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ6 60เท่าไหร่ครับช่วยครูแบงค์คิดหน่อยเร็ว เอา5ลบ2ก่อนเหลือ3ใช่ไหมครับเหลือ3 3ไปลบ70ก็เหลือ67ใช่ไหมครับเหลือ67นะครับ นักเรียนก็ตอบครับ จำนวนเต็ม21เศษ67ส่วน80 67กับ80มีเลขไหนมาตัดได้อีกไหมเนี่ยไม่มีก็ตอบนะครับไม่มีก็ตอบนะครับ ไม่มีนักเรียนก็ตอบเลยนะครับก็เวลาตอบนักเรียนก็ลอกเหมือนเดิมครับ21จำนวนเต็ม21เศษ72นะครับ ส่วน80นะครับนักเรียนก็ตอบไปครับตอบให้ครูแบงค์ด้วยนะตอบตรงนี้นะอันถ้าต่อมาเนี่ย ตอบคราวนี้สรุปนะครับสรุป นักเรียนดูนะครับเห็นไหมครับ อันดับแรกคือนักเรียนเอาจำนวนเต็มลบกันก่อนใช่ไหมครับต่อมามาดูเลข10เห็นไหมครับเนี่ย10กับ16เนี่ยทำส่วนให้เป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับพอทำส่วนให้เป็นเท่าไหร่ตรงเนี้ยสีแดงเนี่ยนักเรียนต้องไปหาตัวมาคูณเองใช่ไหมครับสองตัวเนี้ยทำไม่เหมือนกันใช่ไหมครับพอนักเรียนคูณได้ส่วนเหมือนกันแล้วเห็นไหมส่วนเป็น80เหมือนกันแล้วต่อไปนักเรียนก็สามารถลบกันได้ใช่ไหมครับ ดูก่อนว่าลบพอไหมเนี่ยมี72ลบออก5อ้าวพอลบพอนักเรียนก็ตอบครับโอเคนะครับ คราวนี้ภาระงานนะครับก็จะมีอยู่2ข้อเนาะ2ข้อคือข้อที่5กับข้อที่6นะครับข้อที่5ข้อที่6หน้านี้เห็นไหมครับข้อที่5กับข้อที่6หน้าที่48เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูแบงก์ก็ ฝากนะครับอย่าลืมทำการบ้านส่งด้วยนะครับเดี๋ยวภาพนี้เดี๋ยวครูแบงค์แคปให้เนาะแคปหน้าจอไปให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบนะครับการสอนการลบเศษส่วนนะครับสำหรับป .6 นะครับข้อ5ข้อ6นะครับครั้งงานครั้งที่30นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ครูแบงค์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย